สวัสดีครับเพื่อนๆ มากินข้าวเช้านำกันครับ ก่อนสิสู่การสู่งานครับ เพื่อนๆ ต้องเติมพลังซะก่อนครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับเพื่อนๆ กับข้าวเมนูก็มีแค่อย่างเดียวครับเพื่อนๆ กินง่ายอยู่ง่าย บ่ต้องสร้างเงื่อนไขเองครับเพื่อนๆ กินเพื่ออยู่ บ่อยู่เพื่อกินครับเพื่อนๆ เมนูเช้านี้ก็อ่อมกบครับเพื่อนๆ น่ากินบ่ อ่อมกบครับ นานๆ ทีกินเทื่อครับ หอมเครื่องสมุนไพรครับเพื่อนๆ หอมใบมะกรูด ตะไคร้ครับ ต้นหอม ผักชีครับเพื่อนๆ รวมผักทุกชนิดอยู่ในเลยครับ รวมสมุนไพรนะครับ หอมแซ่บๆ ครับ มากินนำกันครับเพื่อนๆ กินแล้วก็สิไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ คือเก่า สิ่งสำคัญคืออย่าลืมเปิดประตูรั้วบ้านไว้เด้อครับ เดี๋ยวข้อยสิเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ บ่ถืกครับ บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างครับเพื่อนๆ คำแรกแหกหมานจวดครับเพื่อนๆ มา ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับเพื่อนๆ กินคำใหญ่ๆ คือเก่าครับเพื่อนๆ นี่ รวมผักทุกชนิดครับ ขาดไปคือแจ่วปลาแดกครับเพื่อนๆ ตำจนถ้วยบานนะครับ <laughs> มันแซ่บครับ คำใหญ่ๆ ครับเพื่อนๆ กินคำน้อยมันบ่แซ่บเนาะ บ่าวทองกินคำใหญ่แซ่บ แจ่วปลาแดกเลย